กีฬาจังหวัดสุพรรณครับยกมาจังหวะนี้เจ้าโอมจับแล้วหาบอลเล่โอ้โหบอลเสียบเสาเข้าไปสุดสวยครับมาเริ่มมาที่คู่แรกครับวิชูทิศในชุดสีเขียวพบกับฐานปัญญาครับนี่ออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับกฤตภาสนะครับ หลังจากนั้นวิชูทิศมาได้ประตูที่สองจากกฤตภาสคนเดิมครับนำเป็นสองต่อศูนย์ ช่วงครึ่งหลังครับวิชูทิศมาบวกสกอร์ที่สามครับ ทางด้านของวิภาวัฒน์นะครับมายิงให้กับทีมนำห่างออกไปและนี่เป็นประตูที่สี่ครับเป็นจังหวะแฮตทริกของกฤตภาสด้วยนะครับ ฐานปัญญาทำเกมขึ้นมาบ้างครับแล้วก็มาตีไข่แตกได้เป็นหนึ่งต่อสี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมีฮึดเหมือนกันครับฐานปัญญาไล่มาเป็นสองต่อสี่ทำให้วิชูทิศต้องกลับมาเร่งเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็นี่ครับ ยิงให้กับทีมเป็นห้าต่อสองนะครับผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้สำเร็จครับ คู่ต่อมาครับกีฬาจังหวัดสุพรรณพบกับทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชานะครับอัสสัมชัญศรีราชาออกนำก่อนอย่างรวดเร็วหนึ่งต่อศูนย์ครับจังหวะนี้ แต่ ทางด้านของกีฬาสุพรรณก็มาตีเสมออย่างรวดเร็วเช่นกันครับ เจ้าโอมครับตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วกลายเป็นกีฬาสุพรรณที่ออกนำบ้างครับสองต่อหนึ่ง เจ้าโอมคนเดิมแล้วครับแต่หลังจากนั้นเกมรับมาพลาดครับทำให้ถูกตีเสมอเป็นสองต่อสอง แล้วทางด้านของศรีราชามาได้จุดโทษจังหวะนี้ครับ กลับมานำอีกครั้งหนึ่งเป็นสามต่อสอง แต่กีฬาสุพรรณก็มาตีเสมออีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดทีเดียวครับเป็นสามต่อสามแต่ในช่วงครึ่งหลังครับ อัสสัมชัญศรีราชาลงมาพร้อมกับ การเอาจริงนะครับ ยิงแซงแบบต้องบอกว่าม้วนเดียวจบครับ สุดท้ายนี่แม้กระทั่งธีรพัฒน์ปือทองเนี่ยก็ต้องลงมาแล้วครับเพราะตอนหลังเนี่ยอัสสัมชัญศรีราชาเน้นมากๆครับ ล่าสุดมาเป็นทางด้านของปริพัฒน์จันหอมเปิดเข้ามาแล้วก็ได้มงจ่อๆเข้าไปอีกกีฬาจังหวัดสุพรรณมาไล่ห่างๆเป็นสี่ต่อเจ็ดจากเจ้าพีมคนเดิมแล้วครับภูทะเนศแต่อัสสัมชัญศรีราชาต้องบอกว่าวันนี้เข้มจริงๆครับปริพัฒน์จันหอมปั่นลูกนี้เข้าไปสุดท้ายจบด้วยสกอร์ขาดลอยพอสมควรนะครับ เก้าประตูต่อสี่นะครับอัสสัมชัญศรีราชาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับ คู่ต่อมาครับพระโขนงวิทยาลัยนะครับพบกับอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ อัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยออกนำก่อนอย่างรวดเร็วครับแล้วก็มาได้ประตูที่สองจากจังหวะนี้ครับโอ้โหต้องบอกว่าการทำชิ่งนี่บอลไวมากครับ และดูมาอีกแล้วครับ จังหวะการพลิกบอลเทิร์นบอลเปลี่ยนทางและดูยิงโอ้โหครบเครื่องจริงๆครับทางด้านของอัสสัมชัญธนบุรีชุดนี้นะครับ จากทางด้านของมัสเตอร์ทอนนะครับ ดูครึ่งหลังโอ้โหฮาวาเล่แบบไม่ต้องจับครับ นำห่างเป็นสี่ต่อศูนย์แล้วยังไม่เบาแค่นั้นครับมาได้ลูกที่ห้าครับ ไกรวิทย์นะฮะ สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าอัสสัมชัญธนบุรีเอาชนะไปได้แบบขาดลอยนะครับ เจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับส่วนพระโขนงวิทยาลัยต้องตกรอบไปนะครับ ส่วนในช่วงบ่ายครับกันทรารมมัธยมบราซิลครับพบกับ สารวิทยาครับในชุดสีเขียว ทางด้านของสารวิทยามาได้ประตูนี้ครับ ต้องบอกว่านี่คือทีเด็ดเลยครับตัวตึงประจำสารวิทยานะครับและหลังจากนั้นเนี่ยกันทรารมพยายามที่จะบุกอย่างหนักครับ พยายามที่จะยิงพยายามทำเกมขึ้นไปแต่ว่าเจาะไม่เข้าครับสารวิทยานี่วันนี้มาดีจริงๆเกมแน่นมากๆครับทุกคนช่วยกันเล่นนี่เจ้าอีทหมายเลขเจ็ดลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็เอาชนะไปได้ครับสารวิทยาเอาชนะกันทรารมไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่สุดท้ายครับเทพศิรินทร์ครับพบกับสนามชัยเขต เทพศิรินทร์ออกนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับจากเจ้าเนตรคนเดิมนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีการต่อบอลกันผิดพลาดแล้วจังหวะนี้สนามชัยเขตโอ้โหยิงไกลสุดสวยครับตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วยังไม่เพียงแค่นั้นครับสนามชัยเขตมาอีกแล้ววันนี้มาดีจริงๆยิงเสียบเสาแรกเข้าไป พลิกนำเป็นสองต่อหนึ่งครับ ทางด้านของเทพศิรินทร์ต้องเร่งเครื่องอย่างหนักแล้วจากัวจากัวเปิดมาเจ้าฟิตพยายามจะฟาดไม่โดนบอลมาเข้าทางลุสกีกาเดคนเดิมแล้วครับตีเสมอเป็นสองต่อสองและจังหวะนี้ครับฟิตลี่ปวริศบุญมาเลิศบังบังแล้วม้วนแล้วยังได้ให้มาโอ้โหแบบนี้ครับนำเป็นสามต่อสองครับ จบเกมด้วยสกอร์นี้ครับเทพศิรินทร์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ